สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย สำหรับเมนูที่ป้านำมาฝากกันในวันนี้ก็คือขนมผักกาดค่ะ คุณพ่อบ้านก็อยากทานแบบผัดนะคะ วันนี้ป้าก็จัดสองแบบเลยนะคะ เป็นแบบผัดแล้วก็แบบนึ่งทานร้อนๆหรือว่าจะนำไปทอดราดน้ำจิ้มก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการขูดหัวไชเท้ากันก่อนเลย ป้าก็ปอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะขูดสั้นๆแบบนี้นะคะ หรือใครจะสะดวกหั่นหรือสับก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าก็ใช้วิธีการขูดเนี่ยค่ะ มันก็จะง่ายดีเนาะ เดี๋ยวป้าขอเวลาขูดสักครู่นะคะ นี่คือไชเท้าที่ป้าขูดได้นะคะ สามหัว หนึ่งกิโลกรัม ทีนี้เราก็จะมาปรุงแบบที่เราจะผัดกันก่อนนะคะ ป้าก็จะแบ่งมาสักนิดหน่อย คือป้าทำไม่เยอะเนาะ อันนี้ก็เป็นขั้นแรกก็คือมาใส่เกลือกันก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวที่เวลาที่เราผัดก็จะปรุงเกลือป้าใช้เป็นซอเต้เกลือโซเดียมต่ำนะคะ เค็มนัวไม่เค็มแหลมค่ะ ป้าใส่ไปสักครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็จะมาขยำขยำนวดนวดนะคะ ให้ไชเท้าของเรามีความนุ่มสักนิดนึง ถ้ามีน้ำจะทิ้งน้ำไปก็ได้นะ เป็นน้ำที่ขืนๆนิดนึง แต่ป้าไม่ทิ้งนะ ป้าทานได้เนาะ ขยำไชเท้าของเราให้มีความนุ่ม นั่งทำแล้วล่ะค่ะ อ่า ทีนี้เราก็จะมาผสม แป้ง แป้งป้าใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าเนาะ ป้าใช้ประมาณครึ่งถ้วยนะ ป้ากะดูนะคะ สักหกช้อน แล้วก็แป้งมันใส่ไปสักช้อนหนึ่งเพิ่มความนิ่มนวลค่ะ ทีนี้เราก็จะนวดนะคะ ให้แป้งเนี่ยเข้ากัน นวดอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เหยาะน้ำไปนิดหน่อยค่ะ ให้พอแบบเนี่ยนะคะ ใส่น้ำไปนิดหน่อย อ่า ประมาณสักครึ่งถ้วยได้ นะคะ สำหรับสูตรเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะคะ แต่อย่าให้ออกเค็มนะคะ เดี๋ยวเราเวลาที่เราไปปรุงรสชาติจะได้อร่อยเนาะ นี่ค่ะ ให้พอมีน้ำ นิดหน่อย แล้วก็สิ่งที่ป้าจะใส่อีกอย่างหนึ่งก็คือ กุ้งแห้งฝอยค่ะ กุ้งแห้งฝอยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยป้าจะเห็นตามร้านที่เขาขายเนาะ เขาก็จะใส่เป็นแบบสีชมพู สีส้มอะไรอย่างเงี้ย นี่ป้าใส่เป็นสีธรรมชาติค่ะ ใส่ไปนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ส่วนของภาชนะที่เราจะนึ่งนะคะ เราก็จะทาน้ำมันไปนิดหน่อยนะ ไปนึ่งค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงขนมผักกาดนะคะ แบบทรงเครื่องกันนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาปรุงกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ สิ่งที่เราจะใส่ก็คือเกลือค่ะ อันนี้ป้าใช้เกลือนะคะ หนึ่งช้อนชานี้เลยค่ะ เราจะขยำให้นุ่มๆสักนิดนึงนะคะ ขอเวลาบดขยำนิดนึง เมื่อยอยู่ <laughs> ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสนะคะ ใส่เกลือไปแล้วนะคะ อันนี้ป้าใส่เป็นพริกไทยค่ะ พริกไทยอันนี้ป้าป่นเองเลยนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย นี่ค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอาละค่ะ ขอเวลานวดนวดขยำขยำสักครู่หนึ่ง พอนวดนวดพอไชเท้าของเรานุ่มเข้ากันเข้ากันดีนะคะ เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ แป้งข้าวเจ้านะ ป้าใช้หนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ แป้งมันเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย รู้สึกว่าโต๊ะของเราก็เริ่มสกปรกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาขยำแป้งนะคะ นวดแป้ง ให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำไปอีกประมาณสัก หนึ่งครึ่งถ้วยค่ะ ประมาณขยำไปพอได้ที่นะคะ เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ถั่วลิสงค่ะ มากน้อยจัดไปนะคะ เป็นถั่วลิสงที่ป้าแช่น้ำไว้หนึ่งคืนค่ะ แล้วก็ต้มพอสุกนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้แต่งหน้านิดนึงลืมไป อ่า เก็บไว้โรยหน้านิดนึง แล้วก็เห็ดหอมแช่น้ำค่ะ สี่ห้าดอกนะคะ มากน้อยก็แล้วแต่เราค่ะ กุ้งแห้งค่ะ อันนี้เป็นกุ้งแห้งที่ป้าแช่น้ำแล้วนะคะ ก็จะเหลือไว้อย่างละนิดละหน่อยนะคะ เอาไว้แต่งหน้าค่ะ นี่นะคะ เครื่องของเราครบแล้วค่ะ ก็นวดนวดไปนะคะ อ้อ ขาดขึ้นช่ายนะคะ ซึ่งป้ามีคนไม่ทาน ป้าก็เลยไม่ใส่นะคะ ขึ้นช่าย จริงๆต้องใส่ขึ้นช่ายด้วยนะคะ จะได้หอม อันนี้ป้าไม่ได้ใส่นะ ไม่เป็นไร อันนี้ขอเติมน้ำสักนิดนึง เขาแห้งไปนิดนึง เติมไปอีกสักหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ เราก็นำมากวนซะหน่อยนะคะ ให้แป้งเขาแบบพอสุกนิดนึง แป้งของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มหนืดหนืดแล้วค่ะ เอาละค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ภาชนะนึ่งกันค่ะ เดี๋ยวหน้าขนมของเราให้เรียบๆนะคะ ทีนี้เราก็มาโรย เครื่องต่างๆนะคะ เพิ่มนะคะ แห้งค่ะ ค่ะ ก็จะใช้เวลาในการนึ่งประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ เพราะว่าขนมของเราเนี่ยค่อนข้างหนา อันนี้ในส่วนของขนมผักกาดที่เราจะนำไปผัดนะคะ ก็สุกแล้วค่ะ ป้าใช้เวลานึ่งนะคะ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ส่วนถาดนี้ของเรานะคะ เดี๋ยว สามสิบ นาทีกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ขนมของเราก็สุกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะพักไว้ให้เย็นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบที่เราจะผัดนะคะ ก็เย็นตัวแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะแกะออกมาได้ง่ายๆนะ เพราะว่าเราทาน้ำมันไว้เนาะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแล้วไปผัดกันค่ะ อีกครึ่งหนึ่งนี่เอาไว้อีกจานหนึ่ง อันนี้ทำให้พ่อบ้านก่อนหนึ่งจาน ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เราได้เลยนะ ประมาณนี้ เราก็นำมาทอดนะคะ ให้เหลืองตามที่เราต้องการนะ มาผัดถั่วงอกกันนะคะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ซีอิ๊วดำสักนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ต้นหอมค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขนมผักกาดทรงเครื่องของป้าก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ อันนี้จะเป็นแบบทรงเครื่องนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบผัดค่ะ และก็มีน้ำจิ้มนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนลองทำรับทานกันดูนะคะ ป้าเนี่ยชอบแบบทรงเครื่องนะคะ คุณพ่อบ้านชอบแบบผัดค่ะ <laughs> ก็เลยต้องทำสองอย่างนะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ